ร้อนมั้ง นี่ขนาดลมเย็นมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จอเจียจะรู้แล้วว่าบอลไทยเป็นไงเพราะยังไม่หนาวยังไม่ร้อน
เออเออดูฟาว
เดี๋ยวเข้าเดือนมีนานี่แหละของจริง
เออ โอ้ย แหมไอ้รันเนล โชว์ฟอร์มเซียนกงไอ้ตรงนั้นแม่น่า เอามือกัน เอามือกัน
โอ้
แต่นอสุดาวิ่งเยอะเดี้ยงเพราะมันเล่นทุก3 วันอันนี้ได้พักกับ2 อาทิตย์อ่ะพอสิงคโปร์มันไม่ไปกันหรอกไอ้พวกนั้น
อ๋อไม่ได้ไปเหรอครับ
ไม่ไปทีมบีเท่านั้นอ่ะไอ้เฟรดดี้อ่ะซวยไปขานั่นเลยอ่ะ เดือนหนึ่งมั้ง
เท่ากับยังไม่มี
3 อาทิตย์
เท่ากับยังไม่มี
ขาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะมันญาติเทียมไง
ใช่
เป็นของ เอ๊ะไอ้เสื้อเจริญศักดิ์ยังไม่มาฮะ
หมายถึงเซเลโซ่ครับ
ซาเลโซ
โอ้
มันใส่เบอร์อะไรวะ
กว่า 24ครับกว่าจะขายก็น่า กว่าจะมาไทยก็เดือนเมษาแล้วครับ
โอเค แต่เจลีกเริ่มแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่